ยังเล่นอยู่ครับ ยังไม่ยอมไปครับ แม่แสนรักชวนเด็กๆเล่นใหญ่เลยครับ ส่วนทางนู้นนะครับ สนุกใหญ่เลยครับ พี่ไดมอนด์ นานๆจะได้เล่นกองทรายครับ เอ้ย <laughs> โอ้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  น้องรุ่งบอกว่าพี่ไดมอนด์เป็นไรไหม ไหลลงเลย เอ้ยเอ้ยโอ้ยกลิ้ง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  อันไหนลุงไปไหนแล้ว ลุงไม่มาเล่นเลย ลุงเล่นกับพี่ไดมอนด์เร็ว เร็วลุง โอ้แม่แสนรักรู้สึกว่าจะไม่อยากไปไหนแล้วครับ อยากจะเล่นกองทรายตรงนี้ อ๊บอ๊บอ๊บ เออเออ โอ้ไดมอนด์ อ๊บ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 เออเออ สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่ช่องพังฟ้าใสแฟมิลี่นะครับผม มาเล่นสนุกกับน้องรุ่งฟ้ากันครับวันนี้ น้องรุ่งเล่นดินทรายครับวันนี้ เล่นกับพี่ไดมอนด์นะครับ น้องลุงบอกว่ายังไม่มีอารมณ์เล่น อันไหนลองวิ่งนี่ ไหนลองวิ่งดูนี่น้องรุ่งจะเล่นวิ่งตามไหม โอ้โอ้โอ้เจอแล้ว เจอแล้วคู่เพื่อนเล่นครับผม แต่เพื่อนเล่นไม่สนใจครับ
นี่ไงตัวเล็กเหรอ นี่ไงตัวเล็ก
เริ่มเล่นแล้วครับเริ่มแล้ว เริ่มอยากเล่นแล้ว น้องรุ่งอยากเล่นไหม ยังครับยังไม่อยากเล่นกับพี่ไดมอนด์โอ้อยากเล่นกับกาแฟครับ <laughs> อยากเล่นกับกาแฟกาแฟหนีครับ กาแฟไม่เอาด้วยครับ โอ้ วิ่งกลับคืนเอาวิ่งแข่งกันแล้ว อยากเล่น กับควานใหม่มั้ง น้องรุ่งเล่น กาแฟมาแล้วกาแฟมาแล้ว ไหนกาแฟโอ้กาแฟวิ่งเข้าป่าแล้ว กาแฟไม่อยากเล่นกับ รุ่งครับ <laughs> แต่รุ่งอยากเล่นด้วย อยากเล่นกับพี่ปูโป้กับพี่ปูโป้ไม่มาครับ พี่ปีโป้ไปไหนไม่รู้นี่ ไหนกาแฟไหนไหน
อยู่ข้างล่าง
<laughs> กาแฟนี้อย่างเดียวครับ มารุ่งมารุ่งมาเล่นกับพี่ไดมอนด์อยู่นี่มา เอาวิ่งเอาวิ่งแข่งกันแล้ววิ่งแข่งกันเนาะวิ่งแข่งกันเนาะ วิ่งแข่งกัน โอ้โอ้โอ้วิ่งเอาวิ่ง วิ่งวิ่ง
จะลงจะแตกกัน
ไหน อันนี้มันจะอันนี้เล่นกับกาแฟนะ กาแฟก็ไม่ยอมเล่นครับ
กลัวตาย กลัวตายวิ่ง วิ่งแต่เร็วอยู่
เจออะไรโอ้ของเล่น รองเท้าพี่ไดมอนด์ พี่ไดมอนด์แย่งของเล่นครับ วิ่งเอาของเล่นกับพี่ไดมอนด์แล้วเอา ไปแย่งคืนแล้ว แย่งของเล่นคืนเอา วิ่งแย่งเอาคืนแล้ว พี่ไดมอนด์เอาของเล่นไปเอา ไหนอยู่ไหนเอ่ย
อยู่นี่ อยู่นี่
รุ่งของเล่นอยู่ไหนเอาวิ่งหาแล้ว นี่อยู่นี่ไง มาแล้วมาแล้ว แย่งให้ได้ โอ้โห มาเล่นอยู่นี่มารุ่งมา
เล่นอยู่นี่
มาเร็ว แม่ก็เตรียม พร้อม แม่เริ่มที่เส้นสตาร์ทแล้วครับ เตรียมตัว อะไรครับเตรียมตัววิ่งเข้าป่าครับ มาลุงมา มา มาเร็ว มา แม่เตรียมตัวก็น้องลุงก็ไม่อยากจะเล่นไปไม่กล้าไปเล่นที่อื่นครับผม เพราะว่าเป็นสัญชาตญาณ การเอาตัวรอด ในยามฉุกเฉินครับ เพราะว่าได้ยินเสียงรถบรรทุกมาแล้วครับ
ทางนี้อยู่ทางนี้
ก็ต้อง พักการเล่นไว้ก่อนนะครับผม นี่ พี่ปีโป้มาแล้วพี่ปีโป้มาแล้วรุ่ง
อุ้ยตกใจหมด
ไดมอนด์ไม่สนใจครับ ไม่สนใจพี่ไดมอนด์ครับ สนใจน้องกาแฟครับ น้องกาแฟก็หนีลูกเดียวครับ น้องรุ่งบอกว่าอยากเล่นกับกาแฟครับ วิ่งแข่งกันเลยวิ่งแข่งกันเลยโอ้โอ้โอ้ย ไหน โอ้ โอ้ โอ้ย ได้ของเล่นแล้วนะได้ของเล่นแล้ว เอาวิ่งแข่งกันเลย วิ่งแข่งกัน น้องกาแฟมาแล้ว วิ่งไล่กาแฟแล้ว วิ่งไล่กาแฟเร็ว ไหนลุกลุกลุกวิ่ง วิ่ง ให้น้องรุ่งวิ่งตามมา เร็วเร็ว พากาแฟมานี่มาเร็ว ไม่มาบ่ กาแฟมานี่เร็ว มา เอาเร็วกาแฟเร็ว พี่รุ่งอยากเล่นด้วยมาเร็ว ให้เล่นกับ พี่ไดมอนด์เลย อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย <laughs> น้องรุ่งบอกว่าเวียนหัวแล้ว พี่ไดมอนด์พาน้องรุ่งวิ่งแล้ว พาวิ่ง วิ่งแข่งกันแล้ว เอาวิ่ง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  วิ่ง เอา <laughs> เร็วเร็วเร็ว มานี่มานี่วิ่งมานี่เร็ว มานี่ เอาวิ่งใหญ่เลยเอาโอ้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  พี่พอใจมาเล่นด้วยแล้ว
ถอยหลังถอยหลัง
ถอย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 ตั้งหลักก่อนนะ
ถอยถอย ตั้งหลัก
นั่นปีโป้มาแล้วเอาปีโป้มาแล้วไหนไหนออกออกออกไหนไหน เอา ไล่ปีโป้อ่ะปีโป้หนีเลย ปีโป้ไม่อยู่แล้ว
อย่าสนอย่าสนด้วยอย่าสน อย่า
ครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพังฟ้าใส Family ของเราด้วยนะครับผม1ไลค์1แชร์คือ1 กำลังใจให้กับครอบครัวของเรานะครับผม
สวย
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดี